สวัสดียามเช้านะครับ คลิปนี้ผมเข้ามาอยู่ในป่านะครับ พอดี มาแคมปิ้งกันกับเพื่อนๆรุ่นพี่นะครับ ก็มาค้างแรมอยู่ในป่านะครับ พอดี พอมาถึงจุดนี้อยู่กลางป่านะครับจำได้ว่าอดีตเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีก่อนเคยมาเก็บต้นกล้าตะเคียนนะครับ ต้นตะเคียน เอาไปปลูกที่สวนนะครับ ก็มาเก็บกล้าพันธุ์ตรงนี้ ผมก็เดินเพื่อนๆเขาอยู่ด้านล่างนะครับกำลังก่อไฟหุงหาอาหารอยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็เดินตามทางน้ำขึ้นมาดูต้นตะเคียนต้นนี้ โอ้โห ต้นกล้าเขามีเป็นพันๆนะครับ เต็มเลยเต็มใต้ต้นเลยนะครับ ตรงหน้านี้คือต้นตะเคียนนะครับโอ้ยสูงขึ้นไปนู่นแหละ 30-40 เมตรนะครับ เขาอยู่ริมทางน้ำไหลเลย เนี่ยตะเคียนในธรรมชาตินะครับ ก็ชอบเกิดแบบนี้แหละ ริมทางน้ำไหล สองฝากฝั่งก็เป็นภูเขานะครับ ตรงนี้เป็นร่องน้ำ ร่องน้ำไหลลงมา อยากให้ดูนี่นะครับ ที่เห็นเล็กๆเนี่ย ต้นกล้าเขาทั้งนั้นนะครับ เนี่ยมีโอ้โหผมว่าหลายพันกล้านะ ตอนนั้นผมถอนไปประมาณสัก300ต้นเลยมั้งเอาไปเพาะนะครับ ไปใส่ถุงดำแล้วก็ปลูกในสวนนะครับ ก็เสริมๆไปดูดิ ต้นกล้าเขาทั้งนั้นเลย โอ้โหดูนะครับ นี่จาก ต้นตะเคียนแค่ต้นเดียวนะครับโซนนี้มีต้นตะเคียนอยู่ 4-5 ต้นอยู่นะเท่าที่เห็นนะครับ ดูดิต้นกล้าตะเคียนทั้งนั้นเนี่ย เดี๋ยวให้ดูโซนนี้นะครับมันกระจายไปหมดเลยนะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย ด้านบนก็เต็มนะครับนั่นขึ้นไปด้านบนนี้ รอบๆทรงต้นเขาใต้พุ่มใบเขามีไปหมดนะครับตะเคียนเนี่ยลามมาถึงฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ย โอ้ผมว่าหลาย พันเลยแหละดูดิต้นกล้าตะเคียนทั้งนั้น โอ้โหดูด้านในนะครับเนี่ยโอ้โห ต้นกล้าตะเคียนทั้งนั้นเลย นี่ก็ใช่นะครับด้านล่างเนี่ย ขึ้นเต็มเลย มีต้นกล้าตะเคียนทั้งนั้นเลย มันลามมาถึงด้านนี้นะครับ โอ้อากาศเย็นสบายจังเวลาตอนนี้ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ ดูดิด้านนี้ก็เต็มเลยนะครับ ต้นกล้าตะเคียนโอ้โห โอ้เป็นดงเลย แต่ว่าผมก็คงไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าที่สวนก็พอแล้วแหละต้นตะเคียนก็ปลูกไปเยอะแล้วมีต้นที่พร้อมจะโตเนี่ย ประมาณ500ต้นแล้วนะครับ พอเห็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ผมคิดถึงว่าอะไรรู้ไหม เนี่ยถ้าเรามีต้นใหญ่ๆแบบนี้ตะเคียนเขาบอกว่าประมาณ 16-17 ปีนะ มันจะเริ่มออกดอกนะครับแล้วก็ติดผลแบบนี้ เนี่ยถ้า มีต้นตะเคียนแบบนี้นะ สักต้นเนี่ยแล้วมันโอ้โหให้ต้นกล้าเป็นพันอย่างเงี้ย ถ้าถอนไปใส่ถุงเนี่ยถุงเพาะชำนะครับเขาขายกัน5 บาท10 บาทเนี่ย มันมหาศาลขนาดไหนนี่แค่ยังไม่แบบ ไม่ต้องไปโค่นต้นมันนะผมว่านะ แค่เก็บเอาลูกไม้ที่มันเราไม่ได้ไปเพาะให้ลำบากเลยเนี่ย แค่ถอนไปใส่ถุงดำ ถุงเพาะชำ อนุบาลสักปีหนึ่ง ก็ได้ต้นละ10 บาทถ้าอนุบาลสัก3 เดือน4 เดือนก็ต้นละประมาณ5 บาทเนาะ ดูดิ เยอะมาก ถ้า1,000 ต้นนี่ก็ถ้าต้นละ5 บาทก็5,000แล้วนะ หักค่าแรงงานตัวเอง <laughs> กอกดินกอกถุงเพาะชำนี่ก็โอ้โหยังเหลือเยอะเลย ถ้ามีสัก100 ต้นล่ะที่มีแบบ ลูกไม้เกิดแบบนี้โอ้โหจะมหาศาลขนาดไหนนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดนะครับถ้า ผืนดินเราอุดมสมบูรณ์แล้วอยู่ในพื้นที่เหมาะสมเมล็ดเขาร่วงหล่นลงมาเขาเกิดเองได้แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยางนาไม่ว่าจะเป็นตะเคียนทองไม่ว่าจะเป็นพยอมนะครับไม่ว่าจะเป็น พยุง ไม่ว่าจะเป็นมะฮอกกานีนะครับไม่ต้องไปเพาะเลยผมว่าเนี่ย ถอนต้นเนี่ยไปใส่ถุงเพาะชำหรือว่าจะขายให้ถูกลงหน่อยเอาต้นละ2 บาทก็ได้อย่างเงี้ยหรือต้นละบาทเนี่ย ถอนไปขายให้เขาไปใส่ถุงเพาะชำเองเนี่ย แต่ต้นละบาทเนี่ยก็ผมว่าได้หลายพันแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2-3 พันนะมันเยอะมากเลยเนี่ย คือมาแต่ละปีก็จะประมาณนี้นะครับ ไปอีกโซนนึงเนี่ยอีกโซนนึงเนี่ยเริ่มโตแล้วนะนี่โซนนี้ก็เริ่มโตแล้วเนี่ย เห็นอยู่ต่อหน้านี้ตะเคียนทั้งนั้นนะครับนี่ 4-5 ต้นเนี่ย เขาเกิดริมน้ำแบบนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวเดินไปด้วยพูดคุยกันไปด้วยนะครับ เนี่ยต้นตะเคียนทั้งนั้นเลยต้นลูกไม้เขาเนี่ยเกิด โอ้ด้านล่างก็ยังเต็มอยู่นะครับ ไอ้ตะเคียนรอบที่ผมถอนไปเพาะชำนะผมยังปลูกไม่หมดเลยนะ ที่บ้านอะที่เตรียมไว้ยังเหลือเป็นร้อยเลยมั้งก็ค่อยๆเสริมค่อยๆปลูกไป โอ้โห กำลังงามเลยพวกนี้ตะเคียนทั้งนั้นนะครับเนี่ย เดินๆก็ต้องระวังกลัวเหยียบเขาเผื่อเขาได้โตเป็นไม้ใหญ่อะเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ พอดีผมเดินขึ้นมาดูต้นตะเคียนแล้วก็ จะเอาไม้ฟืนลงไปด้วยนะครับ ผมเลื่อยไม้ฟืนไว้ท่อนหนึ่งไม่รู้อยู่แถวไหนเมื่อกี้นี้ โอ้ต้นไม้มีแบบสูงๆเลยนะครับ นู่นขึ้นไปนู่น 40-50 เมตร สองต้นด้านหน้าขาวๆนะครับต้น สมอพิเภกเลยนะครับหรือว่าต้นหมักแหน โอ้สูงชะลูดขึ้นไปนู่นเลย ต้นหมักแหน ไป เดินตามทางนี้ไปแล้ว เราจะเจอหมู่บ้าน <laughs> อุ้ย อยู่ไหนวะท่อนไม้อุตส่าห์เลื่อยไว้ ชุ่มฉ่ำดีจริงๆป่านี้ รุ่นพี่เขาไม่ค่อยได้มา ป่าแบบนี้ว่างั้นแต่เขาชอบเดินป่าแต่เขาไม่ค่อยได้มาสักเท่าไหร่หรอก เขาอ่านเพชรพระอุมา <laughs> อ่านล่องไพว่างั้น อ่านเหมือนกัน <laughs> อุ้ย แต่ว่าพอมาแล้ว ไม่เห็นออกมาเดินดูนั่นดูนี่เลย นอนเมากันอยู่ <laughs> เมากันตั้งแต่ 2-3 ทุ่ม ธรรมดานะครับ มีแต่คนโสดมาด้วยกัน นี่ก็ตะเคียนอีกหนึ่งต้นนะครับ นี่เกิดริมทางน้ำไหลแหละตะเคียนตัวนี้ นกอะไรเอ่ยบินไปแล้ว ต้นโอ้โหตรงดีจริงๆนะครับตะเคียนนู่นขึ้นไปนู่น40 เมตรได้ อึ๊บ ต้นนี้น่าจะยังไม่ติดเมล็ดนะครับ ปีนี้ไม่เห็นเลย ไม่มีกล้าเขาเลยตรงนี้ โอ้ น่ามาอาบน้ำจังบ่อนี้ เพื่อนๆเขาอาบน้ำกันหมดแล้วนะครับลงแช่ บ่อ ลงแช่บ่อน้ำกันนอนสบายใจเฉิบเลยผมยังไม่ได้อาบเลย กลับไปต้องไปเตรียมหุงหาอาหารต่อ ชุบ โอ้ต้นไม้แปลกๆเยอะเลยนะครับ ไปแล้วถึงที่ตั้งทัพแล้วแต่ผมไม่ได้ฟืนท่อนนั้นไป หรือว่าเพื่อนผมเอาลงไปแล้ว เพราะว่าเพื่อนเดินตามขึ้นมาด้วยคนหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ชุบ ควันขโมงกำลังหุงหาอาหารกัน เอาคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับพามาดู ไม้ตะเคียนที่เกิดในป่านะครับว่าเขาอยู่ลักษณะแบบไหนแล้วก็ อย่างที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเราเก็บแค่ดอกผลของเขาแม้ไม่ได้ตัดโค่นต้นตะเคียนไปขายนะครับเก็บแค่ต้นกล้าเขาที่เกิดใต้ต้นเนี่ยโหเป็นพันๆเป็นหลายพันกล้าเนี่ย ถ้าแบบแค่ถอน ขายแบบถอนรากนะต้นละบาทเนี่ยยังได้เยอะเลยนะ ต้นหนึ่งอะถ้ามีสัก100 ต้นดูดิใช่ไหม โอ้โห อ่ะคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไป หุงหาอาหารต่อก่อนนะครับ ดูดิทำอะไรกันงมๆซาวๆ